ที่จิตเราหลุดไปคิดครับแล้วเราดึงจิตกลับมาเนี่ยจิตกับความคิดเนี่ยอันเดียวกันไหมครับหรือคนละตัวกันคนละอันตัวความคิดเนี่ยเป็นผืนนาตัวจิตนี่คือลําแสงที่ไปหรือเมล็ดพืชที่ไปตั้งบนผืนนาครับตอนนี้ผมตอนนี้เราเราอยู่ลมหายใจแล้วเราคิดแวบไปว่าเราไปทําอย่างนั้นแล้วเราบอกเฮ้ยไม่ได้ตอนนี้เรากําลังนั่งฟังทําอยู่เราดึงกลับมาตรงเนี้ยใช่ไอ้ที่ดึงกลับมานั้นคือความคิดหรือคืออะไรครับสัตว สัตว์เป็นคนเดินมัคเพราะสัตว์เป็นคนติดขันห้าขณะที่คิดเนี่ยวิญญาณไปปฏิติตังในในสัญญาแบบนั้นและที่กําลังคิดครับพอดึงกลับมาเนี่ยจิตดวงนั้นเนี่ยต้องดับจิตดวงใหม่เกิดดึงกลับมาอยู่ตรงนี้ปัจจุบันกลับมาตั้งในปัจจุบันในกาย โออย่างนี้เราก็ดึงได้เรื่อยๆเลยครับอาจารย์ถูกต้องดึงได้เรื่อยๆไม่ว่าจะทาอะไรเราก็ดึงมันตลอดเช่นเราเดินอยู่สมมุติผมพูดกับอาจารย์อยู่ตอนนี้ครับถูกต้องแล้วผมไปคิดเรื่องว่าเดี๋ยวเราจะต้องกลับบ้านแบบไหนผมดึงกลับมาเลยเพราะตอนนี้เราคุยอยู่กับอาจารย์อยู่นะใช่อย่างนี้ถือว่าใช้ได้ไหมถูกต้องเลยเนี่ยทําได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ยเป็นอริยะเลยอ่ะวนนี้เราต้องฝึกตลอดโซดาบันเนี่ยจะทําแบบนี้ได้ได้อยู่ตลอดทั้งวันเพราะว่าผมผมใช้สูตรอย่างนี้ครับ ที่ผมฟัง You Tube. ที่พระอาจารย์สอนนะครับผมก็เลยคิดผมเองว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมคิดออกไปทางอื่นอืเช่นผมกําลังกินข้าวอยู่อืแล้วผมไปคิดว่าเดี๋ยวกินข้าวเสร็จผมจะต้องจะต้องไปไปทําสิ่งนั้นอืผมดึงกลับมาเลยแล้วก็ผมก็บอกว่าเรากําลังกินข้าวอยู่นะอืผมไม่บอกภรรยาด้วยครับไม่บอกใครเลยครับบอกตัวเองเรากําลังกินข้าวอยู่อย่างนี้ถือว่าเป็นการดึงมาไหมครับใช่นี่แหละนี่แหละตรงเป๊ะ อย่างนี้งอย่างนี้โอเคแล้วทได้ตลอดเลยนี่แหละผมทำอย่างนี้ไม่กล้าบอกใครเลยถ้าเกิดเราเห็นจิตในจิตกลัวว่าเดี๋ยวคนเขาว่าเราจะเพี้ยนอืมครับอย่างเราเห็นเราเห็นการเคลื่อนไหวของจิตหมดนะครับอย่างนี้ถ้าผมทำถูกต้องใช่ไหมครับถูกต้องเป๊ะเลยเพราะเมื่อกี้ผมคุยอาจารย์อยู่ตอนนี้ผมอยากจะไปสุบรี่ผมดึงจิตออกมาเลยดึงดึงกลับมาว่าไม่สุบรี่เพราะเรากําลังฟังอาจารย์อยู่นะใช่นั่นนะพอเราดึงกลับมาเรื่อยๆนะเราจะเห็นเกิดดับเรื่อยๆเนี่ย ต่อไปมันจะจะเริ่มเข้าใจว่าอ้จิตไม่ใช่ของเราเนี่ยเข้าใจว่าจิตไม่ใช่ของเราเดียวมันเกิดดับเกิดดับเห็นว่ามันเป็นท่าตามธรรมชาติความเข้าใจตรงเนี้ยมันจะมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างตอนนี้พูดฟังพระอาจารย์สอนอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วมันมีจิตแวบหนึ่งว่าอยากจะกลับบ้านแล้วออืผมดึงกลับอืแล้วก็บอกเราฟังพระอาจารย์สอนอยู่นะอืออย่างเงี้ยแล้วก็นั่งต่อเี้ย นี่ถือว่าเป็นการดึงกลับแล้วเป๊ะเลยเนี่ยละนันทิเลยนะขอบพระคุณครับเนี่ยต้องทำเนี่ยอย่างเงี้ยออาเนี่ยสูตรเนี่ยเราทําได้ตลอดเลยเราเราจะรู้ว่าหลักการตรงเนี้ยจะเดินจะยืนจะนั่งจะนอนเราทําได้ตลอดอื